สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตามสัญญาคือหลังจาก เราได้ปิด ช่วงปีใหม่ไปแล้วนะครับ หลังปีใหม่ครูสัญญาว่าจะสอนนักเรียนห่อของขวัญนะครับ อันนี้คือการห่อของขวัญชิ้นแรกนะครับของหลังจากการปิดเทอมหลังปีใหม่นั่นเองนะครับ เราจะ ห่อของขวัญแบบไม่ต้องใช้กล่องนะครับ อันนี้จะเป็นการห่อของขวัญแบบ ถุงกระดาษเหลือใช้นะครับ หรือนักเรียนจะซื้อกระดาษของขวัญสวยๆมาทำก็ได้นะครับ ครูไม่ว่านะครับ แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะครับ แต่ในที่นี้ครูใช้ กระดาษจากพวกใบปลิวต่างๆ หรือ แคตตาล็อกต่างๆ ที่เหลือใช้ในบ้านนะครับ มีลวดลายที่สวยงามนะครับ นำมาทำเป็นถุงนะครับ ถุงกระดาษแทนกล่องของขวัญนะครับ ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เราก็จะประดับด้วยโบด้านบนนั่นเองนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี กระดาษเหลือใช้หรือกระดาษของขวัญที่นักเรียนซื้อมาก็ได้นะครับ กล่องไม่ต้องใช้นะครับ เอาไว้คราวหลังนะครับ และก็กรรไกรขาดไม่ได้เลย และที่พระเอกของเราก็คือกาวสองหน้านั่นเองนะครับ นักเรียนหาซื้อได้ในเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไป โบรูปแบบใดก็ได้ หรือนักเรียนจะทำเอาโบที่นักเรียนทำตอนแรกนะครับ ที่ครูสอนมาติดก็ได้นะครับ แล้วก็คัตเตอร์ ไม้บรรทัดนะครับ ปากกา ทั้งหมดมีเท่านี้นะครับสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ในการทำนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับสำหรับ ตัว ถุงกระดาษนะครับห่อของขวัญสวยงามเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคมาดูกัน ก่อนอื่นเรานำกระดาษเหลือใช้หรือกระดาษห่อของขวัญที่นักเรียนเตรียมไว้นะครับ เอามาตัด แล้วแต่นักเรียนจะทำถุงใหญ่แค่ไหน แต่ถุงขนาดนี้กำลังเล็กๆน่ารักนะครับ ห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะใช้ ความยาวนะครับ ความยาวทั้งหมด 30 เซนติเมตรนะครับ และความกว้าง 21 เซนติเมตรนะครับ กว้าง 21 ยาว 30 ก็คือ 21 คูณ 30 นั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้มันถุงใหญ่กว่านี้ นักเรียนก็ ตัดเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ก็ได้นะครับ ครูไม่ว่ากัน นี้เราจะดูว่า ครูจะเอาด้านที่มีสีสันสดใสไว้ด้านนอกนะครับ เราก็จะเอาสีแห้งๆไว้ด้านในนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องกลับกระดาษเอาด้านที่มันกว้างนะครับ 21 เซนติเมตรเนี่ย หันเป็นแนวตั้งนะครับ หันเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วนักเรียนตัด กาวสองหน้านะครับ ให้มีความยาวเท่ากับ ความกว้างของตัวกระดาษนะครับ ก็คือ 21 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ถ้าเราซื้อกระดาษกาวสองหน้าแบบ อย่างนี้นะครับ ก็คือกว้างประมาณ 2 เซนหรือเซนครึ่งนะครับ นักเรียนก็นำมาตัดครึ่งให้มันเหลือประมาณ 1 เซนหรือครึ่งเซนก็ได้นะ มันจะได้ประหยัดนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็นำมาติด ตรงช่วงปลายของ กระดาษนะครับ ให้พอดีปลายนะครับ ค่อยๆนะครับนักเรียน ติดให้พอดีนะครับ ถ้ามีเกินออกมาให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดออก ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนักเรียน เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับ สำหรับไอ้กระดาษตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ถุงกระดาษตัวเนี้ยครูแนะนำให้นักเรียนทำมันประหยัดดีแล้วก็สวยด้วย เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดีกว่าเราไปหากล่องนะครับ มันจะลำบากวุ่นวายนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลอกกาวสองหน้านะครับ ส่วนที่ เป็น ที่ไม่ใช่กาวนะครับ ลอกออกเลย ให้มันเหลือแต่กาวติดอยู่นะครับ แล้วพับด้านบนลงมาครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องรีดนะ พับลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ พับด้านที่มีกาวสองหน้าขึ้นมา ปิดให้พอดีนะครับ ให้พอดี ให้มันพอดีกันโอเค รีดให้มันติดสนิทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียน ดูว่าอีตรงรอยต่อที่นักเรียนติดกาวสองหน้าเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนพับให้มันเป็นมุมเลยนะครับรีด ให้มันไปอยู่ส่วนมุมของถุงเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รีดไปเลยนะครับมันก็จะกลายเป็น ถุงแบนๆนะครับ ถุงแบนๆนักเรียนสังเกตดูนะว่าภาษาไทยหรือลวดลายภาษา ให้มันหันหัวขึ้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันจะทิ่มนะครับ ถ้าเป็นกระดาษเหลือใช้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำก้นของมันนะครับ ก้นถุงนั่นเอง ให้นักเรียนวัดขึ้นมานะครับ ขึ้นมาจากตัวก้นถุงเนี่ยขึ้นมาประมาณ5เซนติเมตรนะครับ วัดขึ้นมา5เซนติเมตร วัดเลย5เซนติเมตรนะครับ แล้วให้นักเรียนพับขึ้นมาเลยนะครับ5 เซนติเมตรนั่นแหละ แล้วก็รีด นะครับรีด ให้มันคมนะครับให้มุมมันคม นักเรียนจับมันขึ้นมานะครับแล้วก็แหวกนะครับมันจะแหวกออกมาเป็นแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ หลังจากแหวกแล้วให้นักเรียน พับทีละฝั่งเนาะฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาให้นักเรียน กดตรงตัวแหลมๆเนี่ยนะตรงกลางเนี่ยที่มันแหลมๆตรงกลางเนี่ยกดลงไปนะครับ ให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ กดและรีดนะครับรีดให้คม ทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งซ้ายกดตรงปลาย นะครับ ค่อยๆกดให้มันเป็น สามเหลี่ยมนะครับเท่าๆกันโดยสังเกตจากแกนตรงกลางนะครับให้มันเสมอกับตรงกลางด้านล่างนะครับ มันก็จะทำให้ ก้นถุงออกมาเท่ากันนั่นเองแล้วก็รีดนะครับ ใช้นิ้วค่อยๆรีด นักเรียนจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนตัดกาวสองหน้าเช่นเดิมนะครับ ให้มีความกว้างเท่ากับตรงนี้นะครับด้านที่เราพับแล้วมันอยู่เป็นช่องว่างช่องไฟตรงกลางนะครับ ให้นักเรียนตัดกาวสองหน้ามาแปะนะครับ แต่อย่าเพิ่งแปะนะครับให้นักเรียนพับมันขึ้นมาก่อนนะครับให้มันขึ้นมาเลยตรง ขีดกลางไปสักประมาณครึ่งเซนนะครับ ให้เลยไปครึ่งเซนเนาะ แล้วทีนี้ ให้นำ เทปสองหน้านะครับแปะด้านบนนะครับด้านบนที่ยังไม่ได้พับลงมานะครับแปะไว้เลย ตรงช่องไฟว่างๆนั่นแหละนะครับแปะลงไป แล้วลอกกาวสองหน้าที่ไม่ส่วนที่ไม่ใช่กาวออกเช่นเดิม หลังจากนั้นให้พับด้านบนลงมานะลงมาให้ส่วนปลายของมันเนี่ยประกบกับส่วนปลายด้านล่างที่พับไว้นะครับ ให้พับให้มันเกยกันประมาณ ครึ่งเซนนะครับครึ่งเซน แล้วก็รีดนะครับรีด เป็นอันว่าเสร็จแล้วสำหรับตูดก้นกระเป๋านั่นเองนะครับ ก้นกระเป๋ากระดาษของเรานะครับ ทีนี้ให้นักเรียน หมุนนะครับหมุนไอตัวถุงกระดาษของเราเนี่ยที่มันเป็นกระเป๋านะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าด้านล่างมันจะมีสามเหลี่ยมเว้าเข้าไปใช่ไหมครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สามเหลี่ยมเว้าเข้าไป ให้นักเรียนพับครึ่งสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับพับครึ่ง พับให้ครึ่งพอดีนะครับ ยาวขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะครับ แล้วก็รีด ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับ และรีด ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ให้นักเรียนคลี่ถุงออกนะครับ โอเค เมื่อคลี่เสร็จแล้ว นักเรียนจะเห็นว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะมีรอยที่เราพับเอาไว้นั่นเองนะครับ ให้นักเรียนรีดตามรอยขอบที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ เนี่ยมันจะมีรอยขอบอยู่นะครับที่เราพับเอาไว้ ให้นักเรียนรีดตามรอยที่พับเอาไว้เดิมนะครับ รีดให้คมเลยนะครับรีดไป เนี่ยทั้งสอง ฝั่ง รีดไปเลย ส่วนตรงกลางให้ เฉพาะด้านบนนะด้านล่างไม่ต้องยุ่งนะครับด้านบนขึ้นมาจากตรงกลางนับจากตรงกลางขึ้นมาด้านปากถุง ให้นักเรียนจับ มุมด้านซ้ายและขวาเข้าหากันนะครับแบบนี้ ครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวครึ่งด้านบนแล้วก็ รีดนะครับรีดเอาแค่ครึ่งเดียวนะด้านล่างไม่ต้องนะครับนักเรียน ด้านล่างปล่อยไปแบบนี้ ทำอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เราต้อง คลี่ถุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ พับตามรอยที่เราได้พับไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับทั้งสองข้าง มันจะมีรอยที่ เราพับเอาไว้นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วทำไงต่อจำได้ไหมนะครับ ก็คือ เราจับมุมซ้ายและมุมขวา นับจากตรงกลางขึ้นไปนะครับจับมุมซ้ายและมุมขวาเข้าหากัน นะครับ แล้วรีด แค่ด้านบนนะด้านล่างไม่ต้องนะครับนักเรียนรีดแค่ด้านบนเท่านั้นนะครับด้านล่างปล่อยเอาไว้ นะครับ เป็นอันว่าเสร็จก็จับมันตั้ง ถ้าของใครตั้งได้แสดงว่าถูกต้องนะครับโอเค ขั้นตอนสุดท้ายให้นักเรียนเลือกฝั่งที่ สวยนะครับสำหรับนักเรียนครูเลือกฝั่งนี้นะก็จะเป็นด้านหน้านั่นเอง ให้นักเรียนพับปากถุงลงมาประมาณ นะครับประมาณไม้บรรทัดอยู่ไหน พับลงมาประมาณ3เซนติเมตรละกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณ3เซนติเมตร แค่นี้ เราไม่ต้องใช้ เทป2หน้าแปะนะครับเพราะว่ามันจะแกะทำให้เราแกะกล่องของขวัญลำบากแต่ถ้าใครอยากให้เป็นความลับเราก็สามารถแปะได้นะครับด้านล่าง แต่ถ้าไม่เป็นความลับก็ใช้ตัวโบนะครับโบตัวนี้ ที่มีเข็มหมุดอยู่นะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ กัดลงไปแล้วก็ กัดให้ปลายมันเข้าไปอยู่ในถุงนะครับนักเรียนอย่าให้มันออกมานอกถุงไม่งั้นมันจะตำมือเรานะครับ โอเค แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเก๋ไก๋นะครับสวยงาม ใส่ของขวัญไว้ด้านในนะครับไม่ต้องใส่ไม่ต้องซื้อกล่องไม่ต้องหากล่องให้วุ่นวายด้วยนะครับเท่ดีต่างหากนะครับ นำไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ ของขวัญเล็กๆชิ้นเล็กๆถ้าชิ้นใหญ่เราก็ทำถุงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ ไม่สะดวกในการหากล่องนะครับ และของขวัญก็เป็นชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำในลักษณะเนี่ย นะครับความยาวความกว้างตามที่ครูบอกในคลิปนี้เลยนะครับก็จะออกมาเป็นถุงน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับถ้ามีใครสนใจก็สามารถ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเรามาติดตามกันว่าครูณะจะสอนนักเรียนห่อของขวัญในรูปแบบใดนะครับซึ่งมันน่าจะไม่เป็นรูปแบบธรรมดาอย่างที่นักเรียนเคยเห็นนะครับมันจะเป็นรูปแบบใหม่ๆเพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับทำอะไรที่มันใหม่ๆนะครับเราจะมีเวลาเจอกันอีกประมาณ4 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นงานตกค้างหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ยังค้างอยู่นะครับในวิชาของครูให้นักเรียนรีบทำส่งนะครับรีบทำส่งให้หมด วันอาทิตย์หน้าเป็นวันที่ครูต้องตรวจนะครับตรวจงานทั้งหมดของทุกคนเพื่อที่จะรวบรวมคะแนนนะครับเพื่อที่จะแสดงในวันที่ 23 เป็นการ แสดงในงานประชุมผู้ปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำผลงานหรือว่าใบงานชิ้นงานต่างๆส่งครูให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน ขอบคุณนักเรียนมากๆนะครับที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ ใครสนใจพิมพ์ชื่อ เอาไม่ต้องพิมพ์ชื่อเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องส่งไปที่บ้านเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็หาซื้ออุปกรณ์ได้เองอยู่แล้วนะครับโอเคไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะครับก็แค่ เข้าไปโหลดนะครับเดี๋ยวครูจะแขวนคลิปตัวนี้เอาไว้ในช่องทางไลน์กลุ่มแล้วก็ในคลาสรูมนะครับนักเรียนก็ไปเปิดดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ